พื้นตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมทำการยกสูงขึ้นมา ถ้ามองตรงนี้โอ้ยสูงเลยนะ แต่ว่าถ้าไล่ระดับ slope ตั้งแต่ราง V ขึ้นมาแล้วนี่นี่คือราง V ถ้าไล่ระดับ slope ขึ้นมาแล้วตั้งแต่ราง V นะผมบอกให้เลยว่า องศาในการ slope เนี่ย รถที่เป็นรถเก๋งเนี่ยนะครับอา อาจจะเบียดเบียดนิดนึง แต่ถ้าเป็นพวกแบบ ซี เอส อาร์ เอช อาร์ วี หรือเป็นแบบแนวแบบกึ่ง crossover นะ ก็สามารถขึ้นได้สบายๆ แต่ถ้าเป็นรถเก๋งพวก Vios City เนี่ยอาจจะต้องหยอดหยอดหรือเบาๆหน่อยนะครับ เพราะว่าในการที่จะจบพื้นเนี่ยเราก็ต้องถามกับท่านเจ้าของบ้านว่าอยากจบสูงไหม ส่วนมากอยากจบสูงหมด แต่ไม่เข้าใจเรื่องของการที่แบบอัตราในการขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะติด skirt บ้างอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่าง วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านคาซ่าพรีเมียมท่าข้ามพระรามสองหลังนี้เลย สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ คลิปนี้จะพามาดูเกี่ยวกับพื้นโรงรถหน้าบ้าน ต้องบอกว่าพื้นโรงรถหน้าบ้านเนี่ยถ้าเป็นโครงการเก่าๆเนี่ยเจอกันเกือบทุกหลังเลยนะครับ ต้องใช้คำว่าเกือบทุกหลังแล้วกัน ส่วนมากแล้วหนีไม่พ้น ถ้าโครงการสักสิบปีบวกไปเนี่ยคุณจะเห็นความต่างชัดเจนเลยว่าพื้นโรงรถหน้าบ้านเนี่ยทรุดตัวกันอย่างมาก แล้วก็เป็นกันโอ้โหเยอะมากคุณผู้ชม บางหลังนี่คือทรุดรอบบ้านเลย วันนี้จะพามาดูไอเดียว่าวิธีการทำพื้นโรงรถเนี่ยไม่ให้ทรุดเนี่ยทำยังไง และก็ต้องบอกว่าพื้นโรงรถเป็นหน้าเป็นตาของหน้าบ้านเลยนะ เพราะว่าเวลาใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาจะมองหน้าบ้านคุณเป็นหลัก เขาไม่รู้หรอกว่าหลังบ้านคุณเนี่ยเป็นยังไง ในบ้านคุณเป็นยังไง แต่หน้าบ้านคุณเนี่ยก็เอาง่ายๆเลยว่าถ้าเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่มีรอยแตกรอยหัก รอยอะไรพวกนี้เนี่ยก็บ่งบอกถึงว่าคุณเนี่ยดูแลบ้านเป็นอย่างดี เป็นคนที่มีระเบียบวินัย เป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ชอบอ่าความเป็น สะอาดชอบความเป็นแบบไม่เขาเรียกว่าอะไร ดูแล้วมันแบบอยู่แล้วแบบดูดีอะอะไรประมาณนี้แต่ที่กำลังจะบอกว่าปัญหาที่พวกคุณเจอกันเนี่ยนะครับเกิดกันเกือบทุกหลัง เพราะว่าโครงการเวลาโครงการเขาทำบ้านมาให้เนี่ยเขาก็อยากประหยัดต้นทุนมากที่สุด เขาจึงทำอันไหนที่ประหยัดได้ประหยัดอันไหนที่ทำให้ลูกค้าได้ ก็ทำได้ระดับหนึ่ง แต่ยังไม่เคยอธิบายลูกค้าเลยว่า คุณลูกค้าครับ ถ้าซื้อบ้านหลังนี้ไปเนี่ยราคาเกือบ ยี่สิบ ล้านเนี่ยพื้นโรงรถเนี่ยทางโครงการไม่ลงเข็มให้นะครับ อาจจะทรุดตัวได้ในอนาคต คุณเป็นลูกค้าคุณก็รู้สึกว่าโอ้บ้านเกือบ ยี่สิบ ล้านทำไมเสาเข็มแค่ไม่กี่บาททำไมไม่ลงให้ จริงๆแล้ว ต้องบอกว่าถ้าลงเข็มหลังนึงเนี่ยมันก็ไม่ใช่ปัญหาหรอก แต่ถ้าในโครงการมีสักร้อยหลังอย่างเงี้ยมันก็เป็นการเพิ่มต้นทุนนะครับ ดังนั้นบางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณกำลังจะไปซื้อบ้านและเซลล์ไม่ได้เคยอธิบาย คุณจงเอาคำถามหรือเอาอ่าสิ่งที่ผมเล่าวันนี้ลองไปถามเขาดูว่ามีหรือเปล่าว่าเป็นอย่างไร เพราะว่าบางโครงการเดี๋ยวนี้เขารู้จักการปรับตัวแล้ว บางโครงการเขามีการลงเสาเข็มมาให้แล้ว บางโครงการก็ยังไม่มี และบางโครงการหนักไปกว่านั้นก็คือใต้โถงตัวบ้านไม่มีคานด้วย มันจะทรุดยังไง มันจะพังยังไง เดี๋ยวจะชี้จุดให้ดูตามมาครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เริ่มตั้งแต่หน้าบ้านเลย ต้องบอกว่าหน้าบ้านเนี่ยผมเคยมารีวิวหลังคาโรงจอดรถไปแล้วนะครับ เป็นเมทัลชีทฝ้าระแนง ซึ่งงานโรงรถตรงนี้เนี่ยอยู่นานคงทนฝนตกเสียงไม่ดัง และก็กันความร้อนได้ดีกว่าไม่ใส่ฝ้า ถ้าใส่ฝ้าความร้อนจะลดลงอ่ะอะไรประมาณนี้ ถ้าไงก็ไปดูคลิปนั้นได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเปิดประตูให้อ่ะมาแล้วเปิดสุดเลยนะ ต้องบอกว่าหลังนี้เนี่ยเราก็ดูแลคุณลูกค้านะ ตั้งแต่แบบฐานรากทำพื้นนะครับ จนนี่เลยคุณผู้ชม นะ ประตูนะครับ ก็เก็บงานให้อะไรให้เรียบร้อย เพราะว่าเวลาคุณลูกค้าทำรอบบ้านแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอยากให้ลูกค้าได้บ้านใหม่ๆเนาะเวลาเราก่อสร้างหรือต่อเติมไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีความสกปรกเป็นเรื่องปกตินะครับ เดี๋ยวจะให้เห็นว่าพื้นเนี่ยยกสูงขนาดไหน
A few moments later.
พื้นตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมทำการยกสูงขึ้นมา ถ้ามองตรงนี้โอ้ยสูงเลยนะ แต่ว่าถ้าไล่ระดับ slope ตั้งแต่ราง V ขึ้นมาแล้วนี่นี่คือราง V ถ้าไล่ระดับ slope ขึ้นมาแล้วตั้งแต่ราง V นะ ผมบอกให้เลยว่า องศาในการ slope เนี่ย รถที่เป็นรถเก๋งเนี่ยนะครับอา อาจจะเบียดเบียดนิดนึง แต่ถ้าเป็นพวกแบบ ซี เอส อาร์ เอช อาร์ วี หรือเป็นแบบแนวแบบกึ่ง crossover นะ ก็สามารถขึ้นได้สบายๆ แต่ถ้าเป็นรถเก๋งพวก Vios City เนี่ยอาจจะต้องหยอดหยอดหรือเบาๆหน่อยนะครับ เพราะว่าในการที่จะจบพื้นเนี่ยเราก็ต้องถามกับท่านเจ้าของบ้านว่าอยากจบสูงไหม ส่วนมากอยากจบสูงหมด แต่ไม่เข้าใจเรื่องของการที่แบบอัตราในการขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะติด skirt บ้างอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้องศาในการขึ้นมาเนี่ยเราเผื่อให้ ความต้องการของเจ้าของบ้านส่วนหนึ่ง แล้วเผื่อให้ใช้งานจริงได้ส่วนหนึ่ง ดังนั้นพบกันคนละครึ่งทาง ฟังเหตุและผลกัน ก็พอจบงานออกมา มันก็ค่อนข้างดูดีนะ ผมยังชอบเลย ผมรู้สึกว่าโอ้ช่างเขาปรับระดับปรับมุมมุมองศาเนี่ยในการที่จะทำเนี่ยได้ค่อนข้างดี เพราะว่าพื้นข้างบนเนี่ยจะค่อนข้างสูงเลย แต่สูงตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่มากคุณผู้ชม ยังมีสเปซอยู่ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะครับอ่ะทีนี้ ในส่วนของพื้นตรงนี้โรงรถเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเป็นโครงการสมัยเก่าเลยนะครับเขาจะไม่ได้ทำคานหมดเลยนะตรงนี้จะแบบปล่อยโล่งเลยเอาง่ายๆว่าพื้นที่ผมยืนอยู่ใต้ตัวอาคารตรงนี้มีโอกาสทรุดตัวเหมือนกันนะครับแล้วถามว่าแล้วโครงการสมัยใหม่เขาทำยังไงให้ล่ะอ๋อเขาทำคานให้คานก็คือตรงนี้ก็คือเสา อันนี้คือเสาบ้านนะครับใต้เสาบ้านก็จะมีเสาเข็ม ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งตัวบ้าน ใต้ตัวบ้านก็จะมีเสาเข็มเขาจะทำคานเชื่อมกันระหว่างตัวบ้านเชื่อมไปถึงไหนเชื่อมไปถึงนี่เลย ลักษณะการวางคานจะเป็นแบบนี้อันนี้คือคานนะฮะอ่า ตรงนี้คือคาน คานจะเชื่อมกันระหว่างคานตัวบ้านกับคานตัวบ้าน พอตรงนี้มีคานเสร็จนะครับเขาจะทำคานเชื่อมเข้าไปข้างใน เชื่อมเข้าไปข้างในและพื้นตรงนี้เนี่ยเขาจะทำการเทพื้น on pile on pile หมายความว่าอยู่บนหัวเสาเข็มก็คือทั้งหมดเนี่ยพื้นเนี่ยจะจะรับ load ด้วยเสาเข็ม ดังนั้น บ้านสมัยใหม่บริเวณตรงนี้เนี่ยนะครับไปถามโครงการได้เลยว่าเขาทำคานเชื่อมหรือเปล่า ทำเชื่อมหรือเปล่า ถ้าทำเชื่อมให้คุณเดาได้เลยว่าตั้งแต่ตัวใต้อาคารลงไปอาคารก็คือตั้งแต่เสานี้ นี่ อ่า นะครับอย่าเรียกว่าตั้งแต่เสานี้ลงไปเรียกว่าตั้งแต่เสานี้เข้าไปที่ตัวบ้าน ตรงนี้จะไม่ทรุดพื้นจะไม่ทรุด แต่หลังจากเสานี้ออกมานะครับ โดยส่วนมากแล้วเกินครึ่งโครงการเกินครึ่งเขาไม่ได้ลงเสาเข็มนะ คือส่วนของ slope ลงมาเนี่ยส่วนมากไม่ได้ลงเสาเข็มดังนั้นตรงนี้จะ on ground ก็คือวางอยู่บนดินนี่แหละง่ายๆเลยนะฮะแล้วพื้นตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะทรุดตัวสูงมากเพราะว่า ตรงนี้มีเข็มไงตรงนี้ไม่มีเข็ม พอมันทรุดตัวเสร็จมันก็แยกกันก็ต่างระดับกันเลยคุณผู้ชมพอต่างระดับกันเสร็จเกิดปัญหาอะไรรู้ไหม เวลาคุณเอารถขึ้นเนี่ยล้อยางคุณก็จะไปชนไอ้ที่มันเผยอออกมาเนี่ย ชนมากๆมีปัญหาหรือบางทีเดินเตะสะดุดก็มี ดังนั้นถ้าโครงการนะครับเขาทำคานเฉพาะตรงนั้นให้คุณต้องมาลงเสาเข็มเพิ่มตรงนี้ เพื่อจะไม่ให้พื้นตรงที่มัน slope ที่ไม่มีเสาเข็มเนี่ยนะครับมันทรุดตัวช้านะครับหรือทรุดตัวพร้อมๆกับด้านในที่มีเสาเข็ม บางทีผมพูดไปว่ามีเสาเข็มไม่ทรุดหรอกนะครับก็เป็นคำพูดที่อาจจะแบบมักง่ายไปนิดนึงแต่การมีเสาเข็มมันจะทำให้ทรุดตัวช้าลงนะครับต้องบอกว่าทรุดตัวช้าลงยิ่งลงลึกเท่ากับตัวบ้านมันก็ช้าลงเพราะตัวบ้านของคุณเนี่ยต่อให้ลง สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด เมตรมันก็มีโอกาสการทรุดตัวเหมือนกันนะครับดังนั้นฝากเอาไว้แล้วกันนะครับในส่วนของตัวที่อยู่ใต้โครงตัวบ้านใต้ชายคาตัวบ้านเนี่ยให้ไปถามเซลล์ว่าเขาลงเข็มให้ไหมถ้าลงให้คุณโชคดีคุณไม่ต้องเสียเงินเยอะคุณก็แค่มาต่อเติมหรือมาลงเข็มในส่วนของ slope ไปสรุปแบบนี้แล้วกันในกรณีกลับกันถ้าโครงการผ่านไปแล้วสิบปีโดยส่วนมากแล้วเนี่ยนะครับทางโครงการเนี่ย ใต้อาคารตรงนี้ถ้าเป็นบ้านเดี่ยวเนี่ยเขาจะไม่ลงเข็มให้จะ on ground เหมือนกันเออก็คือเอาง่ายๆคือเขาไม่ทำคานเชื่อมให้เหมือนที่ผมบอกอะ่ะก็คือเขาเทพื้นสบายๆเลยอะ่ะ ดังนั้นพื้นตรงนี้มันก็จะทรุดหมดทีนี้ในการพื้นที่มันทรุดหมดเนี่ยการแก้ปัญหานั่นก็คือคุณจะต้องลงเสาเข็ม เสาเข็มที่ปัจจุบันนิยมใช้ในงานต่อเติมอยู่สองชนิดนั่นก็คือหนึ่งเสาเข็มไมโครไพล์สองเสาเข็มใช้แรงคนขย่มก็คือเสาเข็มหกเหลี่ยมโดยประมาณอย่างนี้นะครับทีนี้ถ้าคุณใช้เสาเข็มหกเหลี่ยมเนี่ยความยาวสูงสุดเขาได้แค่หกเมตรแต่ถ้าคุณเอาความยาวของเสาเข็มหกเมตรเนี่ยมาทำการตอกบริเวณตรงนี้คุณผู้ชมเนี่ยสมมติว่าคุณจะตอกตรงนี้ใต้ถุนเนี่ยถ้าโครงการเขาไม่ลงเข็มให้ใช่ไหม คุณไม่สามารถลงเข็มหกเมตรได้นะเพราะว่าคุณติดฝ้าเพดานนี่คุณติดฝ้าเพดานด้านบน ฝ้าเพดานเนี่ยจากพื้นเนี่ยจากฝ้าเพดานลงมาถึงพื้นเนี่ยเต็มที่ก็ไม่เกินสี่เมตรหรอกนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาต นี่ดูท่าวัดตลับเมตรซะก่อนอ่ามาดูครับตรงนี้อยู่ที่ประมาณสองเมตรเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ เนาะ ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้เนี่ยหกเหลี่ยมหกเมตรลงไม่ได้แล้วก็คือจบเลยดังนั้นถ้าใครจะลงเสาเข็มลงจอดรถผมแนะนำให้ใช้เสาเข็มไมโครไพล์ตรงนี้แล้วก็ด้านนอกใช้เสาเข็มแบบเดียวกันเวลาทรุดตัวมันจะได้ลงพร้อมกันนะครับก็เช่นกันเหมือนกันถ้าคุณจะลงหกเหลี่ยมงบประมาณไม่เยอะตรงนี้เต็มที่ก็ได้แค่สองเมตรหรือสามเมตรด้านหน้า ไม่มีชายคาสมมติว่าถ้าคุณไม่ได้ต่อเติมหลังคาเนาะมันยังโล่งๆอยู่ใช่ไหมคุณสามารถลงได้หกเมตรนะแต่ถ้าตรงข้างในคุณลงสองข้างนอกลงหกมันทรุดไม่เท่ากันอีกเป็นปัญหาอีกดังนั้นถ้าลงแนะนำลง สองถึงสาม เมตร สองถึงสาม เมตรพร้อมกันหมดเลยก็ช่วยได้นะ สองถึงสาม เมตรบางท่านบอกว่าอุ้ยไม่ถึงดินแข็งเลยไม่ถึงอะไรถูกต้องครับถูกต้องไม่ถึงก็จริงแต่ก็ดีกว่าไม่ลงและถ้าโครงการที่ผ่านไปแล้วแบบ เจ็ดแปด ปีดินพวกนี้ที่มัน on ground เนี่ยมันเริ่มเซ็ตตัวมันเริ่มแน่นแล้วและสามเมตรลงไปอย่างน้อยๆนะคุณก็เจอดินที่มันแน่นๆอยู่แล้วดังนั้นคุณภาพมันก็พอได้ประมาณหนึ่งเทียบกับราคาที่คุณจะต้องจ่ายโดยใช้ไมโครไพล์นะครับ อย่างหลังนี้ท่านเจ้าของบ้านใช้ไมโครไพล์หมดเลยนะครับก็ลดปัญหาเลยการที่จะพื้นทรุดเป็นโพรงรอบฝั่งนี้เป็นโพรงไม่มีอีกแล้วจบแล้ว ไม่มีเป็นโพรงแล้วนะฮะหรือด้านหลังตรงนี้เป็นโพรง จบแล้วไม่เป็นโพรงแล้วนะครับก็คือ พื้นทั้งหมดเนี่ย on อยู่บนเสาเข็มไมโครไพล์นะหรือบางท่านบอกว่าอุ้ยบ้านฉันเจอเป็นโพรงนี่ข้างตัวบ้าน ข้างตัวบ้านตรงนี้เลยเป็นโพรงหมดเลย เป็นเรื่องปกตินะครับที่มันเป็นโพรงเพราะว่าดินมันสไลด์เข้าไปใต้ถุนบ้านแต่อันเนี้ยท่านเจ้าของบ้านลงไมโครไพล์รอบเลย พื้นไม่ทรุดอะไรไม่ทรุดตรงนี้โอกาสเป็นโพรงไม่มีนะฮะบางท่านบอกว่าจะไม่มีได้ไงไมโครไพล์ก็ทรุดเหมือนกันทรุดครับแต่กว่าจะเจอระดับพื้นที่เทระดับคานระดับพื้นสิบเซนระดับคานตัวบ้านสิบเซนห้าสิบเซนถ้าลงไมโครไพล์แล้วลงไปห้าสิบเซนเนี่ยแสดงว่าช่างที่ตอกไมโครไพล์เนี่ยเขาน่าจะโกงคุณแล้วเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้โบเขาอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้น พื้นตรงนี้หมดไปหมดปัญหาเลยเป็นโพรงไม่มียิ่งฝั่งหลังบ้านอ่ะฝั่งหลังบ้านที่เป็นห้องครัว ห้องครัวเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ต่อเติมห้องครัวเนาะพื้นของคุณถ้าเป็นดินเหมือนเดิมเนี่ยมันก็จะเป็นโพรงรอบๆตัวบ้านเนี่ยรอบหมดเลยนะเป็นโพรงยาวมาเลยนะครับแต่ถ้าคุณต่อเติมแล้วนะอย่างต่อเติมห้องครัวเนี่ยห้องครัวสวยไหมลองดูสิ อ่า เมื่อต่อเติมห้องครัวแล้วโอกาสที่พื้นจะเป็นโพรงรอบบ้านเนี่ยมันก็หมดไปในระยะของหลังบ้านโอ้โทษครับอ่ะตรงนี้นะครับเพราะว่าเราทำพื้นใหม่ทั้งหมดพื้นที่เราทำเนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะไม่เป็นโพรงก็หมดปัญหาเรื่องโพรงรอบบ้านคือเอาง่ายๆเลยว่างานต่อเติมเนี่ยมันก็จะไป อ่ะปิดจบเรื่องของปัญหายิบยิบย่อยๆสำหรับบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านทาวน์โฮมหลังมุมหรือบ้านแฝดนะครับอย่างตรงนี้ก็เหมือนกัน อันนี้คือรอบบ้านนะถ้าคุณไม่ได้ต่อเติมมาเนี่ยโอกาสที่ทรุดเป็นโพรงเนี่ยมีหมดอยู่แล้วนะครับอ่ะอย่างตรงนี้มีแน่นอนนี่นี่นี่ไม่รู้ไว้ก่อนว่ามีนะเนี่ยเดินมาถึงมาเจอนี่ เป็นโพรง นะเอานิ้วแหย่ๆเนี่ยงูฉกสวนมานี่ยุ่งเลยนะเห็นไหม เนี่ยบ้านหลังเนี้ยคุณผู้ชมถ้าเจ้าของบ้านยังไม่ได้อยู่เลยนะจ๊ะนี่ทรุดไปเท่าไหร่ดูสิ อ้าวนี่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 ทรายหินผมเนี่ยผมเอามาถมเพิ่มให้นะเนี่ย หกเซนถ้าถ้าวัดจากถ้าวัดจากสีที่เขาทาสิบเซนแล้วครับ สิบเซนแล้วพี่น้อง สิบเซนแล้วฮะอันนี้ ไม่มีเตรียมเมื่อกี้ยังเดินมาไม่เห็นเลยนะเนี่ย ที่เล่าเนี่ยเพราะว่าเหมือนการตรวจบ้านให้ลูกค้าไปในตัวมาเจอแบบเจอเองโดยบังเอิญแล้วก็พื้นตรงนี้เนี่ยเห็นไหมพอไม่ได้ต่อเติมมันก็เป็นโพรง เนี่ยเห็นนะเป็นโพรงหมดเลย เป็นเรื่องปกติครับคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงบ้านผมเนี่ยก็เป็น นะฮะซึ่งปัจจุบันก็กุ้มใจอยู่กะว่าจะเอาหกเหลี่ยมเนี่ยมาทำเขื่อนรอบบ้านอยู่เหมือนกันแบบทำเขื่อนกันดินสไลด์เนี่ยถ้าเอาแผ่นสมาร์ทบอร์ดหรือเอาซีเมนต์ใส่ลงไปหรือเอาแผ่นปูนสำเร็จใส่ลงไปเนี่ยผมบอกให้เลยราคาประหยัดจริงแต่อนาคตก็ทรุดอยู่นะครับลงเข็มจบกว่านะ ข้างหลังนี้ ผมบอกให้เลยว่าผมยังอายเลยนะผมยังไม่ได้ต่อเติมรอบบ้านแบบคุณลูกค้าเลยนะคือผมอะต่อเติม ในส่วนที่แบบสร้างเป็นตัวอาคารใหญ่ๆถ้าเป็นบ้านผมนะก็พอเรามาเจอรอบบ้านเออลืมไปบ้านลูกค้าทรุดบ้านเราก็ทรุดบ้านช่างนี่ตัวทรุดเลย นะบ้านผมอยู่ในสนามกอล์ฟคุณผู้ชมสร้างบ้านขึ้นมาเองอะไรประมาณนี้อ่ะตรงนี้ก็หมดปัญหาเรื่องโพรงรอบบ้านคุณผู้ชมประมาณนี้แล้วกันพากันมาดูแบบเห็นกันจะๆเลยแล้วก็รีวิวกันแบบนี้เลยคุณผู้ชมร้อนๆเลยคุณผู้ชมร้อนๆโทษ นะก็ผมนี่ก็ต้องบอกว่าสไตล์แบบนี้อยู่แล้วนะครับไม่เคยคิดคอนเทนต์มาก่อนและเรามาเล่าจากประสบการณ์จริงให้ฟังใครชอบคอนเทนต์แบบนี้วิดีโอแบบนี้ติดตามกันมาได้เลยนะครับถ้าอยากต่อเติมบ้าน add ไลน์ที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 นะครับเอาเมื่อกี้ไหนบอกว่าหลังคาไม่ร้อนไงคลิปที่แล้วเนี่ย <laughs> หลังคาไม่ร้อนคุณผู้ชมแต่อากาศประเทศไทยร้อนนะครับทำหลังคาไว้กันได้เยอะมากเลยนะฝากเอาไว้แล้วกัน add ไลน์มาเป็นลูกค้ากันไม่เป็นลูกค้ากันก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยกดติดตามให้หน่อยนะครับตอนนี้ สองแสน subscribe แล้วขอบคุณมากๆเลยสวัสดีครับ